เฮ้ยทำไมฝนตกมาเป็นโคเนี่ย โอ้โห
And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
เอาละครับต้องสวัสดีกันด้วยนะครับทุกชมทุกท่านอยู่ผมนัดรายการ KCTV เพลงครับก็อยู่กับช่วง mod รีวิวครับก็ผม mod The Amazing Lucky Block Mod นะครับผมก็ mod นี้ก็อยู่กับโชคชะตาผมครับตาม intro เมื่อกี้เลยนะครับผม ก็บางทีโชคร้ายบางทีก็โชคดีนะครับผม เดี๋ยวเสกก่อนโทโรจีหายจะออกไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวต้องเสกเป็นครีเอทีฟนะ เพราะว่าอันนี้มันออกไปไม่ได้จริงๆ อ้าว เอาแล้ว lucky block กูหายหมดเลย ไม่เป็นไรครับผมมีตุน แต่มันจะมีอาวุธด้วยนะครับผม ก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับ ถ้าดวงดีก็ เฮ้ย นี่ครับ นี่บางทีมัน อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับผม ก็คือแตะที่พื้นวาร์ปได้นะฮะ ขอพี่ ครั้งเดียวตายครับผม เขาถามว่ามีวิธีคราฟไหมครับ ก็อาจจะมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องไปหาแร่ตามในโหมด Survival เอานะครับ ผม แล้วก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ที่โดนใช้แรงงานต่างด้าวมานะครับผม แล้วก็มาเปิดกล่องกันต่อเลยนะครับผม เอ้ย Castle of Doom เราต้องเปิดไกลๆหีบหนีเอานะครับ รันรันรัน ตาย โอ้โหแหลกแบบ แต่ผมจะจัดการม็อบพวกนี้ก่อนนะครับผม เอ้ย มึงปีนได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห เอาของเก็บมาก่อนเลย เราจะไปไกล ตอนเช้า เดี๋ยวผมจะให้ mod too many item ด้วยนะครับผม ก็เราจะเล่นแบบ creative นี่แหละ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดโชคดีเนี่ย เราอาจจะได้ นี่ครับ นี่มันก็จะมี วิ่งทำไมวะเนี่ย โอ้ กูรัก โชคดี Tap the ground with ดาบ Ender ครับ ก็มันจะมีหลายอย่างเลยครับ I believe I can fly นะครับผม แล้วก็ โอเค you like your dead โอ้โอมัน ถ้าเกิดอยู่ในโหมด survival คุณต้องรีบเปิดกล่องเลยครับผม นี่ครับ อุ้ย I believe I can fly เราต้องรีบเปิดกล่องอย่างนี้ครับผม Launching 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 What the fuck is that about โอ้โห มันก็จะสูงเกินนะเนี่ย สองกล่องเลย อุ้ย diamond gear I believe I can fly อาจี นี่ครับ มันก็จะมีหลายหลายชนิดเลยนะ โอ้ nothing อะเราจะไม่ I believe I can fly what the เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ นี่ครับ บางทีก็ฝนตกเป็น เงินนะครับผมก็เก็บได้นะครับ มันไม่ได้โทร น่าไปเล่นในโหมด survival ครับ นี่ครับ ต่อไปก็พวกอาวุธนะครับผม ก็ Ender Sword แล้วก็ Fire Axe กับ Fire Sword Lucky Sword หายใจ แล้วก็ End Sword Fire Axe น่าจะ Axe น่าตัดต้นไม้ได้นะครับ ผมจำได้อยู่ ตัดได้ปะวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวของหายเลย แป๊บนึงนะครับผม โอเค ทิ้งไว้ก่อน โอเคแล้วก็ ตัดได้นะ ตัดได้ใช่ปะ นี่ไงเอาไม่ได้เว้ย นี่ครับมันจะมีทรัพยากรให้นะผม แล้วก็อาวุธต่อไปครับผม อาวุธต่อไปนะผมก็ Lucky Sword คือตีครั้งเดียวตายอ่ะนัดเดียวดับอะครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองกับทุกตัวที่เป็นม็อบนะครับผม ซอมบี้นี่ตายแล้วแหละ วิช อุ้ยอุ้ยไม่ตายนี่ว่าลืม นี่ครับสองครั้งตาย ตายสิวะนี่ แก๊สนะครับผม ครั้งแก๊สเนี่ยครั้งเดียวตายครับแต่ผมไม่รู้ damage ครับ damage นี่น่าจะประมาณ ตีซอมบี้ถ้า น่า damage 10นะครับผม ก็แรงกว่าดาบ diamond มากเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดเรา critical ล่ะ ไหนลอง critical ดู เดี๋ยว โอ้ critical ก็ยังไม่ค่อยเสีย damage นะครับผมก็ ต่อไปครับดาบต่อไปนะครับผมก็ Ender Sword นะครับผมเราสามารถ warp ได้แบบตีที่พื้นแล้วก็ warp ได้นะครับผม แล้วก็ถามว่าครั้งเดียวตายไหมครับผม ไม่ตายครับผม เดี๋ยวผมลองกับม็อบพวกนี้ครับผม ครั้งเดียว damage คือ10นะครับผม แล้วก็ดาบต่อไปครับผม ดาบต่อไปก็คือ Alliance นะผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้ครับผม หมูฆ่าแม่งเลย เนี่ยผมเดี๋ยวผมจะลองไปตีไอ้นี่ดู นี่ครับผมตีทีปิวนะครับผม แล้วก็ End Sword ก็คือ ตีแล้วมันจะหายไปนะครับผม ตีแล้วหายไปเลยนะครับผม ถ้าไม่เชื่อตีบางทีก็หายไปนะครับผม แล้วก็ End Sword กับ นี่ครับ เราจะติด buff night vision กับหายใจในน้ำได้นะครับผม ก็ถ้าไม่เชื่อครับ เดี๋ยวลืมทิ้งดาบ แล้วก็เอา ice bucket มา ยิงมันทำไมวะ เรามาดู damage กันเลยนะครับผมก็น่าจะตีแก๊สครั้งเดียวตายเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ damage ก็10 10หมดเกับทุกอย่างครับ
ดีด้วยการบริจาคโลหิตพร้อมร่วมกิจกรรม CP ทำดีบริจาคโลหิต
นิลโลหิต นิลโลหิต นิลโลหิต
แห่งชาติที่ 9 จังหวัดพิษณุโลกและ
ถ้าไม่เชื่อนะครับผม
ชาติที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่ 16-17 มีนาคม
นี่ครับถ้าเราถือดาบเราติด night vision กับ water breathing เนี่ยนะผมก็คือเราสามารถหายใจในน้ำได้นะครับผม
สัตว์น้ำ CPF บ้านพรุจังหวัดสงขลา 5 เมษายน
แล้วก็ นี่ครับ Fire Sword ก็คือ ตีทีจะติดไฟนะครับผม เหมือนกับ Fire Axe เลยนะครับผม นี่มานี่ไก่ แมงมุมก็ได้มา นี่ครับครั้ง damage ก็10เหมือนกันนะครับผมทั้งทุกอย่างใน damage 10นะครับผมแล้วก็ Poison Sword ตามชื่อเลยครับ Poison แปลว่า ยาพิษนะครับผมก็ดาบพิษ ตีแบบว่าจะติด buff ยาพิษด้วยนะครับผม ถ้าไม่เชื่อนะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะไปตีนี่ครับ Pork chop โอ้โห ตาย damage 10หมดทุกอย่างนะครับผม อันนี้น่าจะหลาย damage นะ น่าจะครั้งเดียวตายเลยแหละ เดี๋ยวลองขอลองกับเบสลอสหน่อย วิชก็ได้มาวิช ครั้งเดียวตายนะครับผม ก็ดาบนี้ก็มีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ขอจบ นี่ก็อาจจะเป็นทั้งหมดของ mod นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมชอบมากๆกด sub แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยครับว่าท่านชอบอาวุธอันไหนมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ ไม่มีอะไรละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผม บ๊ายบาย